ยังมีหนึ่งข่าวนี้น่าสนใจหน่อยยิงออม
นั่นแหละค่ะ ตอนนี้หลายคนอาจจะได้ยินข่าวทางโซเชียลมีเดียนะคะ เรื่องที่ว่าตอนนี้ค่ะ มีกระแสข่าวเมื่อที่บอกแหละค่ะ ว่าผ่านทางโซเชียลมีเดียหลายคนก็อ่านก็ตกใจค่ะ
ครับ
ว่ามีแผนที่จะทุบสะพานสารสินทิ้งไปนะคะ
อืม
ทางด้านของผู้อำนวยการแขวงทางหลวงภูเก็ตก็ยืนยันว่าไม่มีแนวคิดที่จะทุบสะพานสารสินค่ะ โดยแรกตะวานี้ค่ะที่ห้องประชุมแขวงทางหลวงภูเก็ตค่ะ นายวงศกรชนะกิจและนายวิวัฒน์จินดาพล ทีมขับเคลื่อนการพัฒนาภูเก็ตเนี่ยก็ได้ไปเข้าพบนายยุทธนาพิทักษ์ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงภูเก็ตเพื่อที่ว่าจะไปข้อสาบข้อเท็จจริงค่ะ กรณีที่มีกระแสข่าวนะคะทางโซเชียลมีเดียนี่แหละว่ามีแผนจะทุบสะพานสารสินเนี่ยทุบไปเพื่อจะอำนวยความสะดวกให้กับเรือสำราญขนาดใหญ่ให้สามารถผ่านไปได้ค่ะ
ครับโดยพอแฝงทางโลกภูเก็ตแกชี้แจ้งว่าจากการตรวจสอบข้อมูลจากกรมทางหลวงแล้วเนี่ยทราบว่าข่าวดังกล่าวไม่มีมูลความจริงนะครับกรมทางหลวงไม่มีแผนจะทุบสะพานสารสินทิ้งทางในส่วนของแผนพัฒนาโครงข่ายของกรมทางหลวงที่จะเกิดขึ้นได้นั้นต้องศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดที่ถ้วนโดยจะต้องมีการสอบถามถึงความคิดเห็นของคนในพื้นที่ที่มีส่วนได้ส่วนเสียรวมทั้งมีการจัดทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมต่างๆเพราะการจะเกิดโครงการสักโครงการไม่ใช่เรื่องหายนะครับต้องผ่านความเห็นชอบจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วย
อืม
จึงเสนอจึงจะเสนอโครงการได้นะครับเพื่ออนุมัติงบประมาณจึงค่อยไปใจได้ว่าขณะนี้ไม่มีโครงการทุบสะพานสารสินทิ้งนะครับ
ค่ะแต่ว่าพันพลือก็ตามค่ะก็ได้มีการสอบถามว่าก่อนหน้านี้เคยมีผู้เสนอให้ทุบสะพานสารสินนี้ทิ้งไปหรือไม่นายยุทธนาก็บอกว่าที่ผ่านมาในส่วนของแขวงทางหลวงภูเก็ตยังไม่มีใครนะมาเสนอหรือว่าหารือในเรื่องที่ว่าจะให้ทุบสะพานนี้ทิ้งค่ะส่วนจะมีการนำไปเสนอส่วนกลางหรือไม่เรื่องนี้แขวงทางหลวงภูเก็ตเนี่ยไม่มีข้อมูลนะเพราะว่าเรื่องของสะพานสารสินเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากค่ะเนื่องจากว่าเป็นสะพานที่มีตำนานมายาวนานและก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดภูเก็ตกันแหละค่ะ
ครับท่านบอกว่าในการศึกษาโครงการต่างๆนั้นนะครับมีความเป็นไปทุกโครงการและแต่ก่อนจะนำโครงการนั้นนะครับต้องสำรวจความคิดเห็นความเป็นไปได้นะครับณส่วนแนวคิดในการสร้างสะพาน สะพานหินข้ามระหว่างภูเก็ตกับพังงานะครับนะยอมรับว่าเคยได้ยินเรื่องนี้แต่ว่าเป็นทางเลือกอีกจุดหนึ่งนะครับไม่ใช่จุดบริเวณนี้ก็คือจะสร้างผ่านกระทางอีเทนะน้องยอม
ค่ะ
ก็มีดำริของผู้นำท้องถิ่นนะครับในภูเก็ตมีเส้นทางเข้าออกเพียงเส้นทางเดียวและก็มีปัญหาเมื่อมีฉุกเฉินกระทบการจราจรนะครับค่อนข้างมากเนื่องจากการพัฒนาเนี่ยคงไม่หยุดเพียงแค่นี้ดังนั้นเนี่ยจึงอาจเป็นการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนอาจจะมีการสร้างสะพานไหมแต่ก็ไม่ต้องทุบสะพานเก่าแรงพระธาตุบ้านเราวาพนันเราขังเที่ยงทันพ่อเลยครับ
อืม ค่ะ
ถึงจะมีการก่อสร้างอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นกับเกาะภูเก็ตนะครับสะพานสารสินยืนยันตอนนี้ว่าไม่มีการทุบสะพานเดิมนะครับสะพานท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรและสะพานสารสินยังคงเดิมนะครับการการสร้างใหม่นี่ก็คงรองรับปริมาณการจราจรนะครับ เพื่อเพื่อความสะดวกมากกว่า อาจจะเป็นทางเลือกนะครับอย่างเช่น ทุกครั้งที่มีมีเหตุที่ ต้องต้องได้ปิดทางเข้าออกนะครับก็ต้องมีทางสำรองนะครับผมเข้าใจว่าทางรัฐบาลต้องการสร้างสะพานเพื่อความสะดวกของพี่น้องประชาชนมีทางเข้าออกอีกเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งมากกว่านะครับคงคงไม่ใช่มาทำเพื่อรื้อของเก่าออกนะครับให้เข้าใจประเด็นนี้นะครับการการ
อ่ะเราเคยได้ยินข่าวโครงการนี้มาแล้วนะครับจริงๆเนี่ยโครงการเป็นเมกะโปรเจกต์ก็ว่าได้นะครับในการเชื่อมโยงระหว่างภูเก็ตกับพังงาแต่ว่าเขาไม่มีใครเร่งถึงเรื่องของการทุบสะพานนะคนเร่งแต่ว่าจะสร้างสะพานใหม่ขึ้นมานะ
อืม ค่ะ อืม อ่าผอก็ยืนยันแล้วว่าไม่มีเรื่องนี้นะอืมค่ะ
อืม